กับโรงเรียนอนุบาลบูรณวิทยา เรียนเชิญคุณสุพจน์อุบลศักดิ์อดีตกำนันตำบลหล่มเก่าเป็นตัวแทนรับมอบกับเจ้าภาพครับ จะมอบเงินบำรุงชาปนสถาน เมรุวัดทุ่งธงชัย ครับเชิญท่าน กำนันสุพจน์รับมอบครับเชิญบริการครับ สำหรับพวงหรีดที่เป็นพัดลมที่ใช้ประโยชน์ได้นั้นทางเจ้าภาพมีความประสงค์ที่จะมอบให้กับ ผู้สูงอายุ อบต.หล่มเก่า1ตัวนะครับ มอบให้กับตู้ยามบ้านเนิน2ตัวตู้ยามสามแยก2ตัวตู้ยามบางบาน2ตัวตู้ยามที่เป็นตู้ยามของสถานีตำรวจภูธรนะครับแล้วก็เป็น วัดภูลมวัดทุ่งธงชัย1ตัววัดภูลมนาง1ตัวโรงเรียนวัดทุ่งธงชัย2ตัวนะครับหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้วท่านเจ้าภาพได้มอบให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ครับเจ้าภาพกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทั้ง4ท่าน ในชุดที่1ครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปได้พิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ นั่งอยู่ที่ข้างล่างเลย มานั่งที่ล่างเลย เราไปขึ้นไป นิมนต์ครับนิมนต์ ครับท่านเจ้าภาพกราบขอบคุณแขกผู้เกียรติในชุดที่สอง พระกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสิบรูปในพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ ท่านเจ้าภาพกราบขอบคุณแขกผู้เกียรติในชุดที่สามทั้ง10ท่าน ไว้ในโอกาสนี้
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
กราบ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปะตังโมสุโข
ครับท่านคณะเจ้าภาพกราบขอบคุณ ครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้ พิจารณาภาพบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ เจ้าภาพกราบขอบคุณแขกผู้เกียรติทั้ง10ท่านในชุดที่5บังสุกุลในชุดที่1ทางเจ้าภาพขอเชิญไทยนรงค์พันจงกลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่มเก่า ท่านเจ้าภาพกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการบุญโชคพลทหารผู้อำนวยการสำนักงานสปสคจังหวัดเพชรบุรีไตรบังสุกุลในชุดที่4ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระภูศักดิ์โชติธโมรักษาการเจ้าวาดวัดศรีสุวรรณ กราบนิมนต์พระมนตรีธรรมวโรวัดทุ่งธงชัยเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่3และ
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสัง
ท่านเจ้าภาพกราบขอบพระคุณ ท่านดร.จเมนโฉมงามทั้งสองท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับ กราบนิมนต์พระวิมลจันทวโน เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดที่5กราบนิมนต์ครับ หมู่ภาสกุลเรืองสุวรรณภาหรือที่ทุกคนเรียกว่าแม่ยิ่ง เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2491 ณ บ้านเลขที่ 24 หมู่ที่ 11 บ้านวัดทุ่งธงชัย ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุตรของคุณตาสาย คุณยายแส สุวรรณภา มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 6 คนดังนี้ คนที่ 1 คุณพ่อสมนึกสุวรรณภาเสียชีวิตแล้ว คนที่ 2 คุณพ่อสมนักสุวรรณภาเสียชีวิตแล้ว คนที่ 3 ดาบตำรวจสมศักดิ์สุวรรณภา คนที่ 4 คุณแม่ประสงค์จันทโมคาผู้วายชน คนที่ 5 คุณแม่ประสานสุวรรณภา คนที่ 6 พระประสาทสุวรรณภา คุณแม่ประสงค์จันทโมคาได้สมรสกับคุณพ่อสุเนยจันทโมคาข้าราชการครูปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดา 3 คนดังนี้ คนที่ 1 นายมาโนชจันทโมคาเสียชีวิตแล้ว คนที่ 2 นางอุบลวรรณสุยศักดิ์สมรสกับดาบตำรวจเชิดศักดิ์สุยศักดิ์มีธิดาหนึ่งคนคือเด็กหญิงธนชนสุยศักดิ์ คนที่ 3 นายกิติพันธ์จันทโมคา สมรสกับนางอุมาพรจันทโมคา อุปนิสัย คุณแม่ประสงค์หรือแม่ติ้งที่เป็นคนที่ชอบสนุกสนาน อารมณ์ดี มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมาก รักพี่ รักน้อง รักเพื่อน และแม่ติ้งเป็นที่รักของทุกคน ที่ได้พบปะและพูดคุยด้วยอยู่เสมอและเป็นประจำ วันที่ 13 มกราคม 2566 เป็นวันศุกร์ ศุกร์ 13 เป็นวันที่ชาวคริสต์ทั่วโลกถือกันว่าเป็นวันแห่งความโชคร้าย และไม่ได้นึกไม่ฝันเลยว่า วันโชคร้ายวันนั้น จะเป็นวันโชคร้ายของครอบครัวจันทโมคา วันที่ 13 มกราคม ปี 2566 เวลา 15 นาฬิกา คุณแม่ติ้งได้ขับรถคู่ใจเพื่อไปเติมน้ำมันที่ปั๊มทีพีบ้านครวน และได้กลับรับหลานที่โรงเรียน แต่วันศุกร์ที่ 13 วันนั้นเป็นวันสุดท้ายของแม่ติ้ง 15:25 นาทีได้รับข่าวร้ายว่ามีอุบัติเหตุ ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นแม่ติ้งแม่ประสงค์จันทโมคา แม่ติ้ง ได้จากโลกไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัย 74 ปี อกุศลกรรมใดๆที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณแม่ได้กระทำขณะครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอทุกคนทุกท่านได้โปรดอโหสิกรรมให้กับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของแม่ประสงค์จันทโมคาของแม่ยิ่งด้วยเถิด หากกุศลกรรมใดๆที่เป็นเงินดีที่คุณแม่ได้ทำและผู้เป็นบุตรเป็นธิดาลูกหลานได้ทำนั้น ขอจงเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งไปให้คุณแม่ประสงค์จันทโมคา ขอจงสู่สุคติภพและอยู่ในภพภูมิที่ดีด้วยเถิดโอกาสนี้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในพิธีท่านจุพราชโบอินเคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณแม่ประสงค์จันทโมคาในเวลาอันสมควร เสียงสะอื้นกลืนน้ำตา ญาติพี่น้อง เสียงลูกร้องน้ำตาเอ่อล้นรินไหล กอดร่างแม่แนบแน่นแสนอาลัย แม่จากไปเลยลับไม่กลับมา นำร่างแม่กลับบ้านรอวันเผา ทุกคนเศร้าเสียใจอาลัยหา พระคุณแม่ยิ่งใหญ่สุดพรรณนา เลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่ไม่ทิ้งกัน ชีวิตต่อแต่นี้ไม่มีแม่ คอย take care ส่งเสริมต่อเติมฝัน ไม่มีแม่คุยสนุกทุกคืนวัน ความผูกพันห่างหายไม่กลับมา จึงก้มกราบก้มประนมกรวิงวอนฟ้า เทพเทวาบนสวรรค์แดนหันษา โปรดมารับแม่กลับไปเทวา เสวยสุขบนชั้นฟ้า ให้แสนนาน กราบขอบพระคุณครับ เชิญท่านผู้เป็นประธานในพิธีคุณยุพราชโกอิน นักวิชาการประจำตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดใหญ่ขอเรียนเชิญครับ โนเจ้าอาวาสวัดทุ่งธงชัยครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับถือโอกาสเรียนเชิญท่านประธานพระราชโบอินทร์ นักวิชาการประจำตัวประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ทำพิธีประชุมเพลิงเสร็จแล้วกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปครับขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อปรงธรรมสังเวชครับ และหลังจากที่พระสงฆ์วางดอกไม้จันทร์ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ประสงค์จันทโมคาส่งดวง